สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร ทั้งในและต่างประเทศถ้าคุณชื่นชอบ2ล้อเป็นชีวิตจิตใจ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เรามีของเด็ดมาให้ชมกันอีกแล้ว และบอกเลยว่าคนรักความแรงต้องไม่พลาด เพราะนี่คือการเผยโฉมครั้งแรกในประเทศไทยกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกับ Break Rocket 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เตรียมเข้ามาทำตลาดในไทยปีหน้าแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและราคาที่ทำเอาคู่แข่งต้องสะเทือนวงการ Break Rocket คือหนึ่งในชื่อที่หลายคนรู้จักกันดีในวงการรถจักรยานยนต์สายสปอร์ต naked ที่มีเอกลักษณ์ด้านความแรงดีไซน์ดุดันพร้อมพลังขับเคลื่อนที่ตอบสนองได้ดีในทุกย่านความเร็ว และในรุ่นปี 2026 นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมาแบบจัดเต็มในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์การออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ไปจนถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ที่อัปเกรดใหม่หมดให้พร้อมสำหรับการขับขี่ที่เร้าใจยิ่งกว่าเดิม มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ Break Rocket 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นสปอร์ต naked ที่มีกลิ่นอายของความดิบ ผสมกับความทันสมัยแบบรถยุโรปไฟหน้าเป็นแบบ LED ทรงใหม่ที่ให้ลุคดุดันยิ่งกว่าเดิม พร้อมไฟ DRL แบบ Blade Shape ให้ความรู้สึกเหมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางถนนในทุกการขับขี่ ตัวถังออกแบบใหม่หมดให้รับกับท่านั่งของผู้ขับขี่มากขึ้น ทั้งความเพรียวบางและมุมที่เน้นการแหวกกลมได้ดีขึ้น ขนาดล้อแม็กเป็นแบบ 17 นิ้วลายใหม่พร้อมยางไซส์ใหญ่ที่ให้ความมั่นใจทั้งในทางตรงและเข้าโค้ง สีที่เปิดตัวในประเทศไทยจะมีทั้งหมด 3 สีครับ ได้แก่สีดำด้าน Graphite Shadow สีแดงสด Flame Burst และสีน้ำเงิน Electric Thunder ที่ดูทันสมัยและโดดเด่นมากในแสงแดด ส่วนชุด fairing ก็มีการปรับให้ลู่ลมดีขึ้น และยังเพิ่มการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะบริเวณช่องลมข้างตัวถังที่ถูกดีไซน์ใหม่หมด มาพูดถึงขุมพลังกันบ้าง Break Rocket 2026 ใช้เครื่องยนต์ใหม่ขนาด 798 ซีซีแบบ 3 สูบเรียง DOHC 12 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 123 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 88 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาทีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียง 3.2 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถ naked ในคลาสเดียวกัน เสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันที่เราคุ้นเคยกันดี แต่มีการปรับปรุงเรื่องการสั่นสะเทือนและการตอบสนองของคันเร่งให้ลื่นไหลยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังยังคงใช้เกียร์ 6 สปีดพร้อม Quick Shifter แบบ 2 ทางทั้งขึ้นและลงพร้อม Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงสะบัดเวลา change เกียร์ลงหนักๆ ระบบเบรกเป็นแบบ Dual Disc ด้านหน้าขนาด 320 มิลลิเมตร คาลิเปอร์ 4 ลูกสูบจาก Brembo และด้านหลังเป็นแบบ Single Disc ขนาด 240 มิลลิเมตร พร้อม ABS ทั้งหน้าและหลัง ในด้านช่วงล่าง Break Rocket 2026 มาพร้อมกับโช้คหน้าแบบ Upside Down จาก Showa ปรับได้ 3 ระดับและโช้คหลังแบบ monoshock ปรับระดับ preload และ rebound ได้เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นสายทางเรียบสายโค้ง หรือแม้แต่ขับใช้งานในเมืองก็สามารถปรับให้เข้ากับความต้องการได้หมด มาถึงเรื่องเทคโนโลยีกันบ้างครับ รุ่นนี้จัดเต็มมากมี Riding Mode มาให้เลือกถึง 4 โหมดได้แก่ Rain Road Sport และ Track ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง ระบบ Traction Control และ ABS ให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีระบบ Launch Control สำหรับการออกตัวที่รุนแรง และระบบ Wheelie Control ที่ช่วยป้องกันล้อหน้ายกขณะออกตัวแรงๆ หน้าจอแสดงผลก็เป็นแบบ TFT ขนาด 5 นิ้วพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและมีระบบนำทางในตัวสามารถดูข้อมูลต่างๆของตัวรถแบบเรียลไทม์ได้ เช่นอุณหภูมิเครื่องยนต์ความดันลมยาง และการแจ้งเตือนเช็คระยะเข้าศูนย์ อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือการออกแบบตำแหน่งท่านั่งใหม่ ที่ให้ความสปอร์ตมากขึ้นแต่ไม่เสียความสบายในการขับขี่ระยะไกล เบาะนั่งเป็นแบบแยกชิ้นให้ความกระชับกับสรีระของผู้ขับ และเบาะหลังมีการเสริมวัสดุกันลื่นพิเศษทำให้ผู้โดยสารนั่งได้มั่นใจมากขึ้น เรื่องน้ำหนักตัวรถนั้น Break Rocket 2026 มีน้ำหนักอยู่ที่ 189 กิโลกรัมแบบพร้อมขับขี่ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ให้มาทำให้การควบคุมรถทำได้ง่ายและพลิ้วไหวในโค้งได้ดีมาก อีกทั้งยังมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องสบายขึ้นอีกขั้น ในส่วนของความปลอดภัย Break Rocket 2026 มีระบบ Cornering ABS Traction Control แบบ 6 แกนที่ใช้ IMU ในการประมวลผลทำให้การเข้าโค้งที่ความเร็วสูงปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมี Emergency Brake Light ที่จะกระพริบไฟท้ายเมื่อเบรกกระทันหัน เพื่อให้รถที่ตามมามองเห็นชัดเจน ลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ และแน่นอนครับสิ่งที่หลายคนรอฟังมากที่สุดก็คือราคาจำหน่าย Break Roket 2026 จะนำเข้าโดยตรงจากยุโรปและมีการประกอบบางส่วนในไทยเพื่อควบคุมต้นทุน ราคาที่คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 399,000 บาทสำหรับรุ่น Standard และอาจมีรุ่นพิเศษหรือรุ่น Performance ที่จะเปิดตัวตามมาภายหลัง ซึ่งอาจมีราคาสูงถึง 450,000 บาท ทางผู้จัดจำหน่ายยังเผยด้วยว่าจะมีการเปิดจองล่วงหน้าในงาน Motor Expo ปลายปีนี้พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าช่วงแรก เช่นการรับประกันเครื่องยนต์ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางฟรีค่าแรงเช็คระยะ 3 ปี และของแถมพรีเมียม เช่นเสื้อแจ็คเก็ตหมวกกันน็อกและของสะสมรุ่น limited และนั่นก็คือทั้งหมดของ Break Rocket 2026 ที่จะเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการต้นปีหน้า ถือว่าเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 นี้เลยก็ว่าได้ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมรรถนะที่เร้าใจและเทคโนโลยีระดับสูงที่ให้มากกว่าราคา บอกเลยว่าสายสปอร์ต naked ไม่ควรพลาด สำหรับใครที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้ หรืออยากให้เรานำเสนอรถรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วแบมจะตามไปจัดให้แบบละเอียดแน่นอน วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Focus on Bam ด้วยนะครับ สวัสดีครับ